中国。
中国。
แม่น้ำหวงเหอ แม่น้ำเก่าแก่โบราณ ทอดตัวจากตะวันตกถึงตะวันออก ไหลหลั่งมานับพันปี ถักทอเส้นไหมเป็นอาภรณ์ ปั้นดินเผาเป็นภาชนะ ก่ออิฐเป็นกำแพงหมื่นลี้ ประเทศนี้ก่อเกิดสิ่งมหัศจรรย์มากมาย กำแพงเมืองจีน ถ้ำตุนหวง หุ่นม้าและทหารในสุสานจินซีฮ่องเต้ กังฟู ปักกิ่ง จีนทุกวันนี้เปิดประตูบ้านเมืองก้าวสู่ความทันสมัย งานโอลิมปิก และงานมหกรรมโลกจัดขึ้นณที่นี่ งิ้วปักกิ่งกับอุปรากรขับร้องบนเวทีเดียวกัน วัฒนธรรมอันหลากหลายของโลก เปล่งประกายพร้อมกันที่นี่ ประเทศจีน หวังว่าคุณจะรู้จักเธอ เข้าถึงเธอ และรักเธอ ชาวจีนผิวสีเหลือง ตาสีดำ อ้าแขนต้อนรับคุณ
中国。
中国。